สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดี เอ็ม ซี Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี ค่ะ หากจะกล่าวถึงโครงการดีๆ ที่ใช้สมาธิในการอบรมนะคะ เพื่อพัฒนาการเรียนการศึกษาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังสโลแกนที่ว่า เรียนเร็ว รู้เร็ว เข้าใจเร็ว สำเร็จเร็วได้ด้วยสมาธิค่ะ ทุกท่านก็คงจะรู้จักโครงการนี้เป็นอย่างดี นั่นก็คือโครงการใจใสเกรด A ค่ะ ที่สร้างนิสิตนักศึกษาที่ดีให้แก่มหาวิทยาลัย สร้างลูกที่ดีให้กับพ่อแม่ สร้างพุทธศาสนิกชนที่ดีให้กับพระพุทธศาสนา และสร้างคนดีให้กับสังคมค่ะ รวมถึงประเทศชาติ เราจะมาร่วมกันพูดคุยกันถึงโครงการนี้ โดยทางรายการได้รับเกียรติจากพระอาจารย์ พระนพดล สิริวังโส หัวหน้ากองปฏิบัติธรรม ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกาย กราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพร
และบุคคลอีกท่านหนึ่งที่สำคัญกับรายการนี้นะคะ ก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วัจนา สุริยธรรม จากสถาบันภาษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถามพระอาจารย์นะคะ ว่าในขณะนี้โครงการใจใสเกรด A มีความคืบหน้ามาอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ตอนนี้โครงการของเรานั้นได้แจก ให้น้องช่วยกันติดโปสเตอร์
ค่ะ
โดยน้องที่เริ่มเข้ามาเป็นสมาชิกจาก Facebook หรือจากคำแนะนำอะไรก็ตาม ทางโครงการก็จะขอให้น้องช่วยติดโปสเตอร์
ค่ะ
ในมหาวิทยาลัยนั้นๆให้มากขึ้นหรือติดไวนิลให้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็สมาชิกของเราก็เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เป็นที่ เก้าร้อยยี่สิบสาม คนแล้ว ก็แสดงว่า ในมหาวิทยาลัยตอนนี้ในหลายมหาวิทยาลัยตอนนี้มี นักศึกษาที่ได้นั่งสมาธิอย่างน้อยเนี่ยเป็นจำนวนพัน
อ๋อ ค่ะ
พี่น้ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างช่วงนี้สบายดีไหม
ช่วงนี้กุ้มมากเลยค่ะรู้สึกว่าคะแนนที่ออกมาไม่ค่อยดีเลยค่ะลูกหมูอยากได้คะแนนที่ดีขึ้นแล้วก็อยากได้ทุนด้วยค่ะลูกหมูทำไงดีคะพี่น้ำ
รู้ไหมว่ามาถูกที่แล้วรู้ปะเนี่ย ตอนนี้นะ พี่มีโครงการดีๆโครงการใจใสเกรด
อืม
A
ค่ะ
รู้เปล่าว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก ง่ายๆแค่เราเนี่ยนะนั่งสมาธิ
อืม
แล้วเราก็จะเรียนดีขึ้น
ค่ะ
แถมมีการชิงทุนตั้ง สองหมื่น บาท
โอ้เหรอคะ
เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะโชคดีมากๆเลย เพราะว่าการชิงทุน สองหมื่น บาทเนี่ยมีวิธีช่วยคือว่าเพียงแค่เข้าโครงการสมาธิแก้วช่วงวันที่
อืมอ๋อ
เจ็ดถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด แค่นี้เองง่ายๆ
ค่ะ อ๋อ
มีพระอาจารย์นำนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วก็ยังมีเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยคอยแนะนำด้วย
ค่ะ
ลองดูไหม ง่ายๆเอง
อืมน่าสนใจมากเลยค่ะพี่น้ำ เดี๋ยวลูกหมูจะลองเข้าสมัครเข้าโครงการนี้ดูนะคะ
แล้วในอนาคตจะมีกิจกรรมพิเศษหรือว่าอยากจะปรับปรุงพัฒนาสิ่งใดบ้างคะกับโครงการนี้เจ้าค่ะ
โครงการในอนาคตนั้นเราก็จะให้น้องๆนั้นได้นั่งเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
โดยโดยการที่จะให้น้องนั้น เข้าสู่โครงการสมาธิแก้ว
ค่ะ
ในวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการเข้า เริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด นั่งสมาธิมากที่สุดก็ได้รับทุนการศึกษา สองหมื่น บาท
ค่ะ
แต่มีคลาสให้มีคอร์สให้มีค่ายให้ก็คือ เจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด เป็นโครงการสมาธิแก้ว
ค่ะ
เมื่อน้องเสร็จสิ้นการอบรมสมาธิแก้ว แล้วก็จะเป็นคนดีคือนั่งสมาธิได้มากใจนิ่งมากมีความสุขมากมีความมั่นใจมาก มีความสว่างภายในมาก น้องก็จะเป็นคนดีเป็นเก่งและดีเก่งก็คือเกรด A ดีก็คือใจใส
ค่ะ
แล้วก็ทำกิจกรรมต่อไป
ค่ะ แล้วเราจะเห็นว่าโครงการนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการของนิสิตนักศึกษา แล้วทางคุณครูเนี่ยจะมีส่วนร่วมกับโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
เป็นส่วนที่สำคัญมาก
ค่ะ
ครูอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนั้นมีส่วนสำคัญมากเพราะว่าน้องๆนั้น จะให้ความเคารพรักและก็เชื่อในครูอาจารย์
ค่ะ
ถ้าครูอาจารย์ได้แนะนำ ว่าสมาธินั้นดี จะทำให้สุขภาพกายดีสุขภาพใจดีทำให้เรียนดีทำให้เป็นคนดีประหยัดเวลาในการดูหนังสือ
ค่ะ
ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างยิ่งที่ครูอาจารย์ที่ผ่านการนั่งสมาธิแล้วทำให้เรียนมาแล้วด้วยเนี่ย ก็จะเป็น ผู้ที่ยืนยันได้ตัวเองว่าสมาธินั้นดีจริงเพราะได้ทดลองมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ก็มีชีวิตเป็นอยู่ที่มีความสุข
ค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ แล้วก็ขออนุญาตมาถามในส่วนของอาจารย์มั่งนะคะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ว่าอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรว่าโครงการนี้ดีอย่างไรบ้างอะค่ะ
อืม ค่ะต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการเรียนของนักศึกษาในปัจจุบันนี้แบบดีที่สุดและตรงที่สุด
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้ลูกศิษย์เราจะติด ติดอย่างนี้ตลอดเวลานะคะ
อืม ใช่ค่ะ
สมาธิสั้นมาก ค่ะฟังอาจารย์ได้ไม่เกินห้านาทีเลยค่ะหลุดแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ฟังห้านาทีปุ๊บก็คือก้มหน้าอาจารย์ก็จะตามไปดูเธอก้มทำไมหรือเธอก็จะหยิบขึ้นมาแล้ว
<chuckles>
ประมาณนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ
อา
ค่ะติดมากเลย
ในระหว่างเรียนเลยเหรอคะ
ในระหว่างเรียนค่ะถ้าไม่อยู่ตรงนี้นะคะก็จะหันไปข้างๆละ
ค่ะ อืม
คุย เริ่มคุยการสนใจอาจารย์แบบน้อยมากค่ะสมาธิสั้นมากเหลือน้อยมากๆค่ะอืม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วทำไมอาจารย์จึงเชื่อว่าสมาธิเนี่ยมีผลต่อการเรียนคะ
อืม เอ่ออันนี้มันเกิดขึ้นจากตัวเองนะคะต้องเล่าจากประสบการณ์ของตัวเองในช่วงที่ตอนนั้นเรียนปริญญาโท
ค่ะ ค่ะ
นะคะที่มหิดลต้องบอกว่าที่นี่ก็เรียนยากมากนะคะ
ค่ะ
ทีนี้คือตอนนั้นเราเรียนเนี่ยเขาเพิ่งเปิด หลักสูตรว่าจะมีแผนขอเป็นครั้งแรก แผนขอแปลว่าคุณไม่ต้องทำคุณไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์นะคะ
อืม
แต่ว่าคุณจะต้องสอบ comprehensive exam
อ๋อค่ะ
นะคะ ทีนี้ก็คือต้องเรียนทั้งสอง สองปีเลยนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็สอบ
ค่ะ
สิบเอ็ด วิชา
โอ้
สาม วัน สิบเอ็ด วิชาวันละ สาม ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะข้อสอบก็คือจะผสมกันสาม
ค่ะ
วิชารวมเป็น หนึ่ง ข้อ
โอ้
ค่ะห้ามเปิดหนังสือ
อืม
แล้วคือเรียนเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษนะ
ค่ะ
English อะนะคะทีนี้ก็
โอ้โฮ
สิบเอ็ด วิชาน่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เอาหนังสือน่ะมาตั้งกอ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 งมันสูงประมาณนี้จริงๆนะ
<chuckles>
สิบเอ็ดวิชาทำยังไงอ่ะอืมจะเรียนยังไงเนี่ยให้ผ่านในช่วงนั้นไปได้เนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นมันเครียดนะคะ
ค่ะ
คือไอ้การเรียนในสมัยปริญญาตรีนะที่บอกเราเรียนดีเรียนดีอะไรเงี้ยพอมาเจออย่างเงี้ยโอ้โหเราเริ่มรู้สึกว่าสุดยอดแล้วตอนนั้นมัน control ตัวเองไม่ได้ มันเหมือนธาตุไฟแตกอ่ะ
ค่ะ อืม
อืมประมาณนั้นอาการร้อนรนขนาดนั้นอ่านหนังสือยังไงก็ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีความเครียดอยู่ตลอดเวลาว่าอีแล้วเราจะจำได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าห้ามเปิดไง ห้ามเปิดหนังสือต้องจำให้ได้ทั้งหมด
ต้องจำให้ได้หมดนะคะ ค่ะ
แล้วมีเวลาสามชั่วโมงแล้วคุณต้องบูรณาการสามวิชาในข้อสอบหนึ่งหนึ่งหนึ่งคำถามเนี่ย
อืม ค่ะ
โอ้โหมันเป็นโจทย์ที่แบบยากมากในตอนนั้น
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเหลือคนที่เลือกแผนเนี้ยมีเพื่อนเรียนทั้งหมดเนี่ยสิบหกคนนะคะคนที่เลือกเรียนแผนเนี้ยมีอยู่แค่สองคน
โอ้
เปิดเป็นปีแรกค่ะอาจารย์นิกกี้ท้าทายเลย
ค่ะ <chuckles>
ลงเป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
ค่ะก็ก็พอดีอะค่ะได้ไปนั่งสมาธิที่สวนบัวตอนนั้นเครียดเครียดเนี่ย
อ๋อ
เพื่อนก็บอกว่าอุ้ยจะแบบเครียดทำไมอะไรประมาณนี้ก็ไปนั่งสมาธิสิเออคำนี้มันก็มาสะดุดใจเราเนอะว่าเออทำไมเออทำไมเราไม่นั่งล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าดีก็เลยไปนั่งเจ็ดวัน
ค่ะ ค่ะ แต่อาจารย์เข้าวัดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ตอนนั้นยังยังยังไม่ได้เข้าเลยค่ะ มาถึงปุ๊บมาถึงวัดเนี่ยคือขึ้นขึ้นสวนบัวเชียงใหม่เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ยังไม่ได้ค่ะ ก็คือตรงเนี้ยที่ทึ่งทึ่งก็คือเรามาที่เนี่ยเพราะเรื่องของสมาธิจริงๆ
ค่ะ
นั่งเจ็ดวัน
ค่ะ
ค่ะเจ็ดวันแล้วมันกลับมาแล้วมันเริ่มรู้สึกแบบเราเริ่มนิ่งขึ้น อ่า
อืม
ตอนตอนไปนั่งที่นู่นเริ่มสว่าง
ค่ะ
เหมือนแบบมันได้ความสว่างมา ตอนนั้นแล้วเรากลับมานั่ง
ค่ะ
ทีเนี้ยพอว่าพอจะเข้าห้องสอบปุ๊บตอนนั้นตอนนั้นนั่งทุกวันเลยนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือรู้สึกว่าตัวเองความเครียดลดลง
อืม
เห็นอย่างชัดเจน แล้วก็วันสอบเราก็นั่งก่อนเลย <laughs> ก่อนจะเข้าห้องสอบเราก็นั่งหลับตา
ค่ะ
เพื่อนก็บอกนิกกี้อยู่แบบไปได้แล้วนะแบบถึงเวลาอะไรเงี้ยบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เรียกให้ทำแล้วใช่ไหมคะ
เออได้เวลาบอกต้องเข้าห้องสอบบอก
ค่ะ
ขอห้านาทีก็ขอนั่งเพื่อนบอกเพื่อนบอกว่าเราจะบ้าเนาะอืมแต่ตอนเรารู้สึกว่ามันต้องนิ่งก่อนอะแล้วพอเข้าห้องสอบโอ้โหมันอัศจรรย์มาก
ค่ะ เออ ค่ะ
คืออ่านข้อสอบปุ๊บมันเหมือนแบบคำตอบมันอยู่ตรงหน้าเราอะ
อา
ค่ะแล้วก็เขียนแล้วก็เหมือนขึ้นจอหน้าหน้าหน้าจอโทรทัศน์น่ะคำตอบอะเหมือนกับว่ามันอยู่หน้าไหน
ค่ะ ค่ะ
คำตอบนั้นน่ะอะค่ะ
มันอยู่หน้าใจแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนั้นหน้าจอเป็นเป็นหน้าใจ
ตรงประเด็นหมด
<laughs> ประมาณนั้นโอ้โอ้โหทีนี้เขียนด้วยความราบรื่นสนุกมากทำข้อสอบไร้ความเครียด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไร้ความกังวลลืมไปเลยสามารถเขียนบอกได้ว่าประโยคนี้มาจากใครปีพศใดอืมค่ะ
โอ้โฮ
สามวันสองวันเว้นวัน
จากคนละเรื่องเลยนะคะ จากก่อนไปนั่งสมาธิกับหลังมาจากนั่งสมาธินะคะ
กับ หนังนั่งสมาธิ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วอยากจะให้อาจารย์ลองมีตัวอย่างเคสนักศึกษาที่เข้าโครงการนี้แล้วมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเอ่ออาจารย์ประทับใจในส่วนไหนของน้องๆบ้างที่เข้าโครงการนี้
อืม ค่ะก็มีอยู่เคสหนึ่งก็คือเราวันวันนั้นก็คือจำได้แม่นยำว่าเราไปสอบอันเนี้ยใช่ไหมแล้วเราก็เห็นภาพอันเนี้ยอะค่ะเอาลืมเล่าให้ฟังไปว่าตกลงเป็นคนเดียวที่จบสองปีนะคะส้อบผ่านคนแรก
ค่ะ ค่ะ โอ โอ้โฮ
ของของมหิดลเลยโอ้โหตอนนั้นคือฮามากเลยว่าทำได้อย่างไรนะคะอืมแต่ลืมเล่าให้ฟังไปก่อนด้วยว่าก่อนหน้าที่จะสอบนั้นน่ะพอไปนั่งสมาธิมาน่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ไปสามเทอมอ่ะ
โอ้โฮ
ค่ะของปริญญาโทตอนนั้นน่ะค่ะก็จบ
ค่ะ
สามจุดเก้าสาม เป็นคนแรกที่จบ
ค่ะ โอ้โฮ
ด้วยอันนี้ค่ะ comprehensive exam นะคะประมาณนั้นแล้วเราก็มาเจอน้องคนหนึ่งอ่ะเขาเล่าให้ฟังชื่อน้องเฟรนมาจากมศวประสานมิตร
ค่ะ ค่ะ
ตอบเหมือนกันเลยบอกว่านั่งสมาธิแล้วเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่าดูภาพในจอโทรทัศน์
อืม อ้อ
Amazing เนอะ
ก็คือไปปฏิบัติธรรมเหมือนกัน
อืมค่ะ ปฏิบัติใช่พอนั่งสมาธิน้องเข้าโครงการนี้นั่งสมาธิแล้วมันก็เจอประสบการณ์เดียวกัน
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เพราะฉะนั้นคือจะบอกว่าเอ๊ะเป็นอาจารย์แล้วพูดเรื่องสมาธิจะบอกว่าไม่ได้แค่ยืนยันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้จะให้นั่งยันนอนยันตีลังกายันก็จะบอกว่าสมาธิเท่านั้นถึงจะแก้ปัญหาเรื่องการเรียนของคุณได้
ค่ะ
อย่างตรงที่สุดเลยค่ะ
อ๋อ น้องเฟรนก็บอกเหมือนกัน
น้องเฟรนก็ตอบเหมือนกัน
เข้าโครงการนี้เหมือนกัน
เข้าโครงการนี้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องถามนะคะว่าจะสนับสนุนโครงการนี้ระดับไหน
อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ กลับมาทางที่พระอาจารย์บ้างนะเจ้าคะ เอ่อ อยากจะทราบรายละเอียดอีกครั้งค่ะ สำหรับคุณสมบัติของน้องๆที่จะเข้าร่วมโครงการใจใสเกรด A เจ้าค่ะ
เจริญพร คุณสมบัตินั้นตั้งน้องตั้งแต่ ปีหนึ่ง
ค่ะ
ปีหนึ่งสามารถเข้าได้เลย
ค่ะ
คือตั้งแต่เทอมแรกเลยแต่ว่ามีกติกาว่าที่ยังไม่มีเกรดเดิมเกรดใหม่เริ่มต้นเนี่ยอย่างน้อยต้องได้ สามจุดห้า ขึ้นไปจึงจะได้รับทุน สามจุดห้า ได้ห้าร้อยบาท สามจุดเจ็ด ได้ หนึ่งพัน บาท สามจุด
ค่ะ
สามจุดเก้า ได้ ห้าพัน บาท อย่างนั้นเป็นต้น
อ๋อค่ะ ค่ะ
ส่วนโดยทั่วไปแล้วน้องก็เข้าได้เลย แค่ว่าเป็นนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเท่านั้น
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมราชภัฏ เทคโนโลยีอะไรต่างๆในระดับปริญญาตรีได้หมด
ค่ะ
แล้วก็ขอให้สมัครเข้ามาเขียนศึกษารายละเอียด จากโครงการให้ชัดเจนแนะนำโครงการว่าต้องทำอะไรบ้าง ยกตัวอย่าง
ค่ะ
ต้องนั่งสมาธิก่อน สิบ
อืม
ห้า หรือ สิบ นาที แล้วก็ดูหนังสือที่เรียนมาในวันนั้น
ค่ะ ค่ะ
และนั่งสมาธิอีก ห้า หรือ สิบ นาที และอธิษฐานจิตว่าดูตรงไหนออกตรงนั้นออกตรงไหนดูตรงนั้น
ค่ะ
ทำข้อสอบสำเร็จโดยเร็วพลันเกรด A เป็นอัศจรรย์ทุกประการเทอญ
อ๋อเจ้าค่ะ
แล้วก็แผ่บุญให้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์ และบุคคลที่มีพระคุณต่อเรา
ค่ะ
แล้วก็ลงคะแนนไว้ในแบบฟอร์มที่ ที่ทางโครงการให้ดาวน์โหลด
อืม
ให้ศึกษากติกาตัวนี้
ค่ะ
การอธิษฐานบ่อยๆ อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกทำให้ประสบความสำเร็จได้
อืม
แต่ยิ่งไปกว่านั้นถ้าใจเป็นสมาธิคำอธิษฐานนั้นก็จะศักดิ์สิทธิ์เป็นมหัศจรรย์ดังนั้นโครงการใจใสเกรด
ค่ะ
A นี้แหละ จะสามารถทำให้น้องๆทุกคนที่กล้าเข้าโครงการ ถือว่ากล้ารับทุน และก็กล้าเกรดดีขึ้นอย่างแน่นอน
ค่ะ แล้วลักษณะของโครงการเป็นอย่างไรคะพระอาจารย์
ลักษณะโครงการก็คือว่า ไม่ไม่มีอะไรมากก็น้องน้องเข้าโครงการแล้วนั่งสมาธิที่หอพัก
ค่ะ
นั่งสมาธิที่มหาวิทยาลัย นั่งสมาธิที่บ้าน
ค่ะ
แล้วน้องก็บันทึกบันทึกเอาไว้
ค่ะ
แต่เฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าน้องมีเวลานั่งมากที่สุดโดยคิดเป็นนาที มีนาทีมากที่สุดหรือชั่วโมงนั่งมากที่สุด
ค่ะ
น้องก็จะได้รับทุนการศึกษา สามหมื่น บาท
อืม
ดังเรื่องราวของน้องราตรีที่ผ่านไปแล้วนั้น เธอก็ได้รับทุนเพราะว่าเธอมีชั่วโมงนั่งหรือนาทีนั่งมากที่สุด
ค่ะ
ลักษณะของโครงการ อีกอันหนึ่งก็คือว่า ทุก ทุกๆปิดเทอมไม่ว่าจะเป็นปิดเทอมช่วงเดือนตุลาคมหรือเดือนมีนาเมษายนนี้
ค่ะ
ก็จะมี ค่ายสมาธิแก้วรองรับน้องๆอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ได้ยินอาจารย์นิกกี้ว่าปีหน้าจะเป็นแบบอินเตอร์
อืม
โครงการใจใสเกรด A ก็จะต้องปรับโครงการสมาธิแก้วให้ตรงตามลักษณะของอินเตอร์ด้วย
ค่ะ อยากจะเรียนถามพระอาจารย์ค่ะว่ามีกิจกรรมพิเศษ หรือว่ากิจกรรมอะไรที่อยากจะปรับปรุงพัฒนาในโครงการนี้บ้างค่ะ
สาธุเจริญพร เราก็ให้น้องๆนั้นตั้งกลุ่มแกนขึ้น
ค่ะ
ในมหาวิทยาลัย โดยมี จัดศุกร์เสาร์อาทิตย์ขึ้น รวมตัวกัน ฟังธรรม จัดกิจกรรมปล่อยปลาหรือปล่อยโค
ค่ะ
และในอนาคตเราก็จะมีแข่งขัน เขียนบทความสรรเสริญคุณบิดาในวันพ่อ
ค่ะ อืม
และการที่เราจะพัฒนาเพิ่มขึ้นก็คือมีการนั่งสมาธิออนไลน์
ค่ะ
ในเวลาหกโมงในเวลาห้าโมงเย็น แล้วก็เวลาทุ่มครึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เวลาสามทุ่มครึ่งให้น้องๆเนี่ย เข้าโครงการมาแล้วบางคนนั่งสมาธิไม่เป็น
ค่ะ
ไม่รู้จักวิธีนั่งสมาธิ
ค่ะ
วิธีที่จะทำให้ใจสงบหยุดนิ่งได้เร็วนั้นทำอย่างไร
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีค่ายศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จะมีค่ายของ สมาธิแก้ว
ค่ะ
ต่อไปพระอาจารย์ก็จะมีตอบคำถามปัญหาที่น้องประสบปัญหาทุกปัญหาก็จะตอบคำถามสดออนไลน์
อืม ค่ะ แล้วสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนเจ้าคะหลวงพี่
ติดต่อสอบถามได้จากใจใส ดอท โอ อาร์ จี ไลน์ของใจใสเกรด
ค่ะ
A แล้วก็ Facebook ของใจใส
แล้วจำนวนที่รับสมัครในโครงการใจใสเกรด A นี้รับสมัครไปจำนวนเท่าไหร่คะ
ตอนนี้มาหนาแน่นมาก วันหนึ่งสิบกว่าคนบางทียี่สิบคนตอนนี้มาที่เก้าร้อยยี่สิบสามคน
อืม ค่ะ
ก่อนจะถึงเดือนตุลานี้เข้าใจว่าจะต้องครบ หนึ่งพัน แน่นอน
ค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะให้อาอาจารย์ฝากถึงผู้ปกครอง รวมถึงน้องๆที่อยากจะเข้าร่วมโครงการใจใสเกรด
ค่ะ
A ค่ะ
ค่ะโอ้จะบอกน้องๆว่าอย่าลังเลเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ในโลกของโลกาภิวัตน์นะคะเราก็ยังเป็นโลกดิจิทัลอีกนะคะโซเชียลมีเดียอีก
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
คืออะไรอะไรความรู้วิทยาการต่างๆมันมาอย่างรวดเร็วมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้วข้อมูลมันมีแต่เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องจะเอา memory ที่ไหนนะคะไปใส่ไว้
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่มีสมาธิ
ค่ะ
ยิ่งนั่งยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งยิ่งสว่าง
ค่ะ
การเรียนดีนั้นคือเรื่องหนึ่งแต่การเรียนดีและมีความสุขจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีสมาธิ
ค่ะ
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 รับประกัน
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ และอยากจะให้พระอาจารย์ค่ะ ฝากถึงน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองที่สามารถ พาน้องๆ มาเข้าร่วมโครงการใจใสเกรด A นี่ผ่าน ดี เอ็ม ซี ผ่านท่านผู้ชมทั่วโลกเจ้าค่ะ
ก็ขอเจริญพรไปยัง น้องๆทุกคนนิสิตนักศึกษาทุกท่านทุกมหาวิทยาลัยและ ท่านผู้ปกครอง ว่าโครงการใจใสเกรด A นี้ท่านไม่ต้องเสียอะไรเลยทั้งสิ้น
ค่ะ
ได้อย่างเดียว คือได้เป็นคนดีโดยการนั่งสมาธิทำใจให้ใส แล้วก็ เป็นคนเก่งก็คือสามารถเรียนได้ดี ขึ้นอย่างแน่นอน
ค่ะ
ตัวพระอาจารย์เองที่ทำโครงการนี้ก็เพราะมีประสบการณ์มา และโยมท่าน อาจารย์วัจนาสุริยธรรมก็มีประสบการณ์มาดังที่เล่าให้ฟังไปแล้วและหลายๆท่านที่ผ่านไปแล้วมีน้องเฟรนเป็นต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดีแน่นอนขอยืนยันว่าดีแน่นอนขอท่านกล้าทำความดีเถิด
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ โดยเฉพาะการทำความดีนั้นทำเถิดสิ่งดีก็จะตามมา
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ ที่ได้เมตตามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในโครงการใจใสเกรด A ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาเจ้าค่ะ
สาธุเจริญพร
ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆในโครงการค่ะ
ได้ด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมที่รับฟังอยู่นะคะ หรือผู้ปกครองท่านใด น้องๆท่านใดที่มีความสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการใจใสเกรด A ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ค่ะ ทุกวันอาทิตย์ที่เสา โอ ยี่สิบแปด สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกายค่ะ หรือสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด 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 ค่ะ และอีกโครงการหนึ่งนะคะ ก็คือโครงการสมาธิแก้วในช่วงปิดเทอม อบรมระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง หก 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 สี่ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากค่ะ คุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการมาได้ที่ ดี เอ็ม ซี ไกด์ แอท จีเมล ดอท คอม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ